สวัสดีเจ้าทุกคน เดี๋ยวเมื่อกี้เหนื่อยมากเอาใหม่เอาใหม่สวัสดีเจ้าทุกคน ก็คือวันก่อนนะคะ มีการลงรูปนะคะ ใส่ชุดล้านนาถ่ายรูปอย่างนี้ก็มีคนนะคะ DM แตกแตนมากว่ามันคืออะไรที่ไหนยังไง วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง ที่นี่นะคะ ชื่อว่าวัดต้นเก๋นอยู่ที่ chiangmai นะจะอ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน นอกจากมาเที่ยววัดแล้วนะคะ ที่นี่เขาจะมีจุดเด่นคือเราสามารถเช่าชุดล้านนาถ่ายรูปได้ อารมณ์แบบไอ้หมอกาสะลองซ้องปีบอะไรอย่างเงี้ย มีหลายร้านนะคะทุกคนเลือกเอาตามที่ชอบตามสบายเลย แต่ว่าชุดผู้หญิงเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึง ชุดผู้ชายก็จะน้อยลงมา แต่ร้านเนี้ยจุงรู้สึกว่ามีชุดผู้ชายให้เลือกเยอะสุดก็เลยเลือก ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะใส่ไม่เป็นเขามีผู้ช่วยมาใส่ให้เราเรียบร้อยเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็ม คือจริงๆเนี่ยจะจบแค่เสื้อก็ได้นะคะสำหรับคนที่แบบไม่เยอะแต่ถ้าเกิดคนเยอะแบบเราปุ๊บเราก็แบบขอเครื่องหัวนิดนึงเดี๋ยวจะน้อยหน้าเพื่อนชะนีอะไรอย่างงี้ป้าเขาก็เลยเอาผ้านะคะมาพันหัวให้กลายเป็นแบบหนุ่มล้านนาเต็มตัวแล้วเพิ่งสังเกตก็คือในนี้ก็คือหน้าฉันลอยมากขาวลอยมากคืออะไรก่อนเสร็จปุ๊บนะคะเราสามารถไปเดินถ่ายรูปกันเองได้เลยหรือว่าเราจะจ้างช่างภาพด้วยก็ได้นะคะช่างภาพเนี่ยอยู่ที่ราคา850ครึ่งชั่วโมงถ่ายกี่คนก็ได้ก็เลยผลัดๆกันไปกลุ่มเรามี4คนหารกันก็เลยไม่ค่อยแพงนะตอนถ่ายก็เหมือนแบบทำแคมเปญอารมณ์เทยเที่ยวไทยเหมือนกันนะแบบถ่ายไประหว่างถ่ายก็คือด่าเพื่อนไปด้วยเล่นไปด้วยอะไรอย่างงี้
ไม่ปี้บ่ยะ
กูจะกินแกงหอย
ปี้บ่ยะ
กูจะกิน
แต่บอกเลยว่าต้องเป็นคนสู้แดดนิดนึงนะคะเพราะมันร้อนแบบร้อนมากแล้วชุดคือมันไม่บางนะมันหนาอยู่นะแต่ว่าเพื่อภาพเราก็ต้องถ่ายนะแล้วนี่นะคะคือภาพที่ได้ออกมานะคะคือบางทีก็แบบมีอารมณ์เหมือนไปงานแต่งเพื่อนเหมือนกันนะรูปโอเคจบนะถือว่าเล่าให้ฟังแล้วก็คือใครสนใจไปได้วัดต้นเก๋นค่าเช่าชุดคนละ150ค่าช่างภาพ850ถ่ายกี่คนก็ได้ครึ่งชั่วโมงสนใจไปเลยค่ะ